ใครถาม
แต่หนูอยากเล่าอะ
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่อง Embryo Sonic ช่องแห่งการถอดสมองไร้สาระวาไรตี้
เอียราเมนดี้
วันนี้จะพาทุกท่านไปพบกับ
เฟตองเกน
การเข้าสู่วงการดูฟุตบอลของผม
โรเบโตคาร์ลอส
น้าชายเป็นผู้ชักนำเข้าสู่วงการการดูฟุตบอล ในช่วงนั้นผมอายุประมาณ 12 ขวบ อยู่ประมาณป.6 ซึ่งตอนนั้นน้าชายของผม
บอลหลุดออกนอกสนามเป็นบอลทุ่ม
ก็ดูฟุตบอลอังกฤษ และก็เชียร์ทีมลิเวอร์พูลเป็นหลัก แน่นอนผมผู้ถูกชักชวนก็จะต้องทำการศึกษาหาข้อมูลและพูดคุยกับน้า
ออกเปเน่ เฟตองเกน
และทีมแรกที่ผมเริ่มติดตาม
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
และเริ่มดู ก็คือลิเวอร์พูล เครื่องจักรสีแดง หงส์แดงในยุคนั้น มีนักฟุตบอลที่ผมรู้จักอยู่ก็เป็นเอียน รัช จอห์นบาร์น
โรเบโตคาร์ลอส
บุช กอเปล่า เท่าที่จำได้นะฮะ แล้วก็ในช่วงที่หนังสือพิมพ์หรือนิตยสาร
เบนเซม่า
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
ที่น่าสนใจแล้วก็
ได้ครอสแล้ว
ไปหาซื้อมาดูอยู่บ่อยครั้งก็จะเป็นพวก Star Soccer นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ราคาเล่มละประมาณ 12 บาท
ลูคัสแบบนี้ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับ
จากแผงหนังสือใกล้บ้าน
ด้วยความนิ่งล้วนเลยนะครับถือว่าสมราคาจริงๆ
ในจุดนั้นเองที่ทำให้ผมเนี่ยรู้จักกับอาร์เซนอล
มาดูอีกมุม
หรือลิเวอร์พูลซึ่งในตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นคู่แข่งที่สูสีกันในยุคนั้นนะครับ ซึ่งถ้าจะเป็นลีกอื่นก็จะรับข้อมูลข่าวสารจากในทีวีบ้างนะครับ
แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายนำอยู่ครับ
ก็จะมีพูดถึงลีกของอิตาลีนะ เป็นมิลาน เป็นอินเตอร์อะไรบ้าง นาโปลีนะครับ แต่ที่ผมจำอยู่ชื่อทีมทีมหนึ่งที่ผู้ประกาศพูดออกทีวีให้ผมได้ยินอยู่เสมอก็คือ
เป็นจังหวะที่ เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น
เจ้าม้าลาย
เป็นลูกทุ่ม
ยูเวนตัส ซึ่งสมัยนั้นก็ออกเสียงแบบนั้นจริงๆนะครับว่าเป็นยูเวนตัส
โรเบโตคาร์ลอส
พอมาเป็นยุคใหม่ๆที่ผมกลับมาดูบอลเนี่ยมันก็ถูกเรียกไปเป็นว่ายูเวนตุสไปเรียบร้อยนะครับ
คานาวาโร เบนเซม่า
ก็มีอีกหลายทีมนะครับ อย่างเช่น
ดูแล้วเขาไม่รู้อยู่นะ
ลีกอื่นๆอย่าง
แต่ว่าก็
อาแจ็ก
นิ่งๆครับ
นะครับไม่ว่าจังหวะการจ่ายกับการวิ่งจะลงล็อกแล้วนะครับ
อัมสเตอร์ดัมที่เรารู้จักกันใน ชื่อเรียกแบบนี้นะฮะ
กองหลังก็ขยับได้ทันดี
แต่พอไปถามนะฮะ
อาริบาโย
เพื่อนๆชาวต่างประเทศก็พูดว่าเป็น ไอแอ็กอัมสเตอร์ดัม
ยัดเข้าไปได้เลย
อะไรประมาณนี้นะครับ
ออกมาปะทะได้ดีแม้ว่าจะเสียเตะมุมแต่ว่าพลาดเนี่ยหายแน่ๆ
ซึ่งมันก็ จบในยุคที่เป็น นักเรียนเนาะประถม มัธยมนี่ก็ไม่ได้ดูฟุตบอลเลยนะครับก็ไปทำ
โอ้โหที่สามประตูเล่นได้ แล้ว
กิจกรรมอื่นดู
เป็นที่ยอดเยี่ยม
หนังฟังเพลงอะไรไปเรื่อย
ดูแล้ว
การ์ตูนนะครับการ์ตูนญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับ
มากผู้ช่วยไม่
พอพูดถึงเรื่องของฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งก็จะมารื้อฟื้นหรือมาดูจริงจัง
ถ้าไม่ดูรีเพย์ มองไม่ออกจริงว่าล้ำหน้า
เป็นการตัดสินใจที่ยากเลยนะครับจากจังหวะนี้
มากขึ้น ก็ช่วงที่มาเรียนใน
ต้องชมผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับ
กรุงเทพและปริมณฑลครับ
ที่เห็นเหตุการณ์ได้ถูกต้อง
ซึ่งก็จะกลับมา สนใจมามีโอกาสได้ดู ได้เชียร์
เฟตองเกน
หลักๆก็จะเป็นพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับ เพราะว่า
เบนเซม่า
เพื่อนๆที่เขาดูกันเนี่ยก็จะมี
การเลี้ยงผ่านคล่องแคล่วมาก
กันหลากหลายทีมที่เขาเชียร์กันนะครับก็รวมๆแล้วก็น่าจะเป็นพวก
หัวบอลในก็ เข้าบอลแม่นเพื่อทำลายจังหวะนี้
Big Four Big Five ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนยูอาร์เซนอลเชลซี
แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายนำจนจบครึ่งแรก
ประมาณนี้นะครับ ก็ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปตามโอกาสนะครับ
โอกาสได้บอลในกรอบ
ปาร์ตี้กันบ้าง
ทักษะนี้ยกบอลได้ถูกจังหวะจริงๆ
เชียร์กันไปบ้างนะครับตาม แล้วแต่
บอลส่งกลับไปที่เนย์มาร์
พอพวกเข้าวันไหนแบบมีเตะมีแมตช์ใหญ่ๆกันเนี่ยก็จะเฮโลมาบ้านผม
เฟตองเกน
นะครับ ก็มาปาร์ตี้กันตั้งแต่เย็น
พาบอลบุกขึ้นหน้า
อยู่ยันดึกจนบอลเตะจนบอลเลิกนอนค้างแล้วพรุ่งนี้
เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ
ยิงออกไปไกล
ก็ไปโรงเรียนตามปกตินะครับ ซึ่ง แมตช์ที่ทำได้ไม่มีวันลืมเลยนะครับก็จะเป็นแมตช์ที่
ทำ ในตอนนี้เกมไหวแล้วไม่ร้อนมาจากตัว
ลิเวอร์พูลพบกับ
แค่ทำฟาวก็คงจะนึกว่ารอดตัวไปแล้วครับแต่ผู้ตัดสินไม่ลืม
เอซีมิลานนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ซึ่งนัดนั้นเนี่ยก็เพื่อนๆมากันที่บ้านมา 30-40 คนครับอยู่ในบ้านทาวน์เฮาส์เล็กๆครับ ก็ปาร์ตี้กันสุดเหวี่ยงเพื่อนบ้านก็จำเหตุการณ์นั้นได้ด้วยยังพูดถึงอยู่ทุกวันนี้นะครับ
ราบิโอ
ซึ่งในตอนนั้นที่ผมจำได้เนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ลิเวอร์พูลถูกนำไป 3-0 นะครับในครึ่งแรก
เอ็มบัปเป้
ส่วนตัวผมเนี่ยก็
จบครึ่งแรก
หลับไปก่อนนะครับ
1-0
ดูทนดูอยู่ดูไม่ไหวนะครับ
เปลี่ยนตัวคนที่เล่นไม่ดีนะครับโหนั่นแหละครับ
พอรู้สึกตัวตื่นมาอีกทีนะครับ
เส้น
ดูแล้วก็ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับ
ลิเวอร์พูลก็ชูถ้วยแชมป์นะครับผมงงเป็นไก่ตาแตกแล้วมันเป็นไปได้ยังไงนะครับเซอร์ไพรส์มากๆนะครับ
โรนัลโดของเขาในครั้งนี้ ฟอร์มต่ำกว่ามาตรฐาน
สรุปก็อยู่ในยุคกลางของผมเนี่ยก็จะดูบอล ก็ถามว่าเชียร์ทีมอะไรจริงจังไหมก็ไม่ได้เชียร์อะไรจริงจังนะครับ
เอ็มบัปเป้
แต่ว่าก็จะได้รับอิทธิพล
เป็นผลงานที่ดีของผู้รักษาประตู
หรือติดตามดู ลิเวอร์พูลนี่ก็เป็นหลักนะครับมากกว่าคนอื่น ก็จะรู้จัก ทีมรู้จัก นักเตะสมัยยุคใหม่ๆของเขาหน่อยนะครับ
แมนเชสเตอร์ซิตี้เสียฟาวล์ตรงนี้ซะแล้วครับ
โอเว่น
ตัวเล่นแบบนี้
อะไรอะล็อบบี้
ผู้ตัดสินก็ตัดสินไม่ยากนะครับ
ฟาวเลอร์นะครับ เบอร์เกอร์อะไรต่างๆผมพอจะจำได้บ้างนะครับ
เป็นการเข้าสกัดที่ค่อนข้างอันตรายเลยครับ แม้ว่าจะปะทะมาจากด้านข้าง
พอหมดจากยุคที่เรียนหนังสือเนาะก็เข้าไปสู่ยุค การทำงาน ซึ่งถือว่าเป็นยุคช่วงท้ายๆที่ผมมาสนใจดูฟุตบอลและ เพราะว่า พอเข้าไปสู่ที่ทำงานเนี่ยมันก็จะมีคนที่ชอบ ทีมเป็นเด็กผีบ้างเป็นเด็กหงส์เป็นเด็ก
ได้ครอสแล้ว
สิงโตน้ำเงินอะไรบ้างก็ว่ากันไปนะครับ
อันตรายหรือว่าใครจะได้บอลก่อน
แต่โดยหลักที่ทำงานก็จะมี สองทีมก็คือเด็กหงส์กับเด็กผีนะครับ ก็ ขิงไปขิงกันมาอะไรเงี้ยส่วนผมก็ถูกเด็กผีครับล็อกคอลากไปนะครับ
ในระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้
เข้าไปเชียร์กัน ในตอนนั้นก็ถือว่าเป็นยุคเฟื่องฟูของแมนยูเนาะพี่แดงก็ครองบ้านครองเมืองครับยุค
ลูกนี้ตรง
90 อะไรก็ว่าไปก็รู้สึกว่าจะประสบความสำเร็จ และครองแชมป์ยาวนานนะครับก็หลายๆปี
คริสเตียโนโรนัลโด
ก็เป็นที่ประจักษ์นะครับในสถิติของแชมป์ ถ้วยแชมป์ฟุตบอลอังกฤษนะครับ
โอกาสมาถึงแล้ว
ต่อมาเนี่ยพอ
แมนเชสเตอร์ซิตี้ ได้ประตูครับ
ย้ายที่ทำงานใหม่นะครับที่ทำงานใหม่เขาก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมเชลซีนะ ผมก็ต้อง อะไรอ่ะก็ต้อง
ประตูที่สองเฉียบขาดไม่แพ้ประตูแรก
เชียร์นะเชียร์ทีมเชลซี ซึ่งตามนโยบายองค์กรนะครับก็สนุกสนานกันไป
ไม่แม่นยำอะไรขนาดนั้นนะครับ เสียบใต้คานก็
ซึ่งตอนนั้นเชลซีก็รู้สึกมันจะได้แชมป์อยู่บ้างในช่วงที่เชียร์กันนะครับก็สนุกสนาน
เรามาดูสกอร์อีกครั้ง
กันอยู่นะครับ พอ เปลี่ยนที่ทำงานใหม่ก็ไม่ได้ดูฟุตบอลแล้วครับก็
ออกนำ 2-0
เปลี่ยนไปตาม กาลเวลานะครับ ซึ่ง มันก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวอะไรถามว่าเชียร์ใครชอบใครก็
จังหวะที่
เชียร์บิ๊กโฟร์แหละครับง่ายๆ
เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น
ทีมไหนเตะสนุก ก็จะเน้นเชียร์ทีมรองให้มันได้ลุ้นสักนิดนึงนะครับ
โอ้เขาผ่านไปแล้ว โอ้โหยิงลูกนี้
เพื่อ
รอดแล้ว
มาเป็นอรรถรสในการรับชมเองนะครับ ซึ่งก็จะบอกว่าบอลนอกแค่สะใจนะครับแต่บอลไทยอยู่ในสายเลือดนะครับ
เขากำลังมองหากองเชียร์
ก็ลุ้นๆเชียร์ๆตามวาระพอให้ได้สนุกสนาน แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเครียดนะครับซึ่งตามผลการแข่งขันที่มันไม่ได้เป็นอย่างใจนะครับ
ราบิโอ คริสเตียโนโรนัลโด เมื่อล้ำหน้าอย่างนี้ก็ทำให้
ก็ ขอให้ใช้เวลาว่างแล้วก็
เกมเสียไปหมด
กิจกรรมสันทนาการของพวกคุณอย่าง สร้างสรรค์และมีความสุขนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า
เดมบาซู
หวังว่าจะได้มีเรื่องอะไรมาเล่า ให้ฟังกันอีก ขอบคุณครับ